มความนึกและส่ง ที่เจตนา ขอเจ้าภาพนั้นบังเกิดประเสริฐหันษาขอให้รวยทรัพย์บุญ ที่บันดาชา ทุกโลกคามมาให้พ้องพัน ให้มีเงินคำเป็น เศรษฐีถูกเอารถเนอรีม รวยหลายล้านคนชายหลายคนบุญตน บรรดารถยนต์หยวดยาน สำราญอุรามีเรือหลายลำสร้างเป็นเติก รวยเฮงสมนึกสมนาคนชายนับเธอ เธอ เลอชาเรียกคนนายคนนานเน่ขอร่ำรวยมีนาทองให้เขาทำเน่มีนาดำให้เขาเช่า มีต้องเดือดร้อนนอนฉันเอา ให้เก็บค่าข้าวได้ปีละเก้า พันเกวียนนาทำไมลูกยิงนะขอให้เป็นคุณนายมี ลูกชายให้เป็น สามี มีเงินรับใจ รวยกับมวยแชมเปี้ยนแล้วก็มีเงินล้นเสียนและนับเกวียนไก่กองให้ได้ดังคอนนังพระ ลำพันเข้าของครบครันโอมีบก มีคลองมีปืนไก่กอนแล้วก็มีคน สำรองหญิงชายเนื้องนองข้าวของครบครันเอกที่ตังเอาละก็ปากเออที่ตัง ให้สมทานโรมโอยพรมาคลีออกจากอกไว้ดับมาโลกคลายร้อนหยดพิมมาและพรนาลบคำเพ ในอาเวสารการสิ้นสุดวรโยนา สมมติจะจบเอาแลก็กันเพียงนี้ก็นอจันแล ลาขอ ก็เห็นก็พอเสียที ให้โย มที่มาวันนี้ ให้โชคดี นะกันตลอดไป โอ้ โอ้ ย แหล
สาธุ
ม
ชื่นใจชื่นใจได้ฟังเสียงเพราะๆจากอาจารย์ณัฐวุฒิหาย ร้อนคลายร้อนเลยครับ
เอาจริงๆนะแม่แกจะให้รางวัลแต่จริงๆนะแม่ ถ้าแก ไปทางไหนโยม ทำบุญอะไรดี โอ้สาธุท่านรู้ว่าลองแล้วได้สตังค์นะจะลอง